สวัสดีจ้าป้าอ้อยสวัสดีจ้า เอฟ ซี ทุกคน นี่จ้าผลงานของเฮา เมื่อวานก่อนเนี่ยป้าอ้อยกับเชฟอ้วนพากันลิใบเพิ่นออกหมดเนาะจ้ะ แต่ทางเทิงป้าอ้อยลิบ่ถึง ยังบ่ได้ลิมันเลยบ่แตก ลิแต่ตรงนี้เนาะจ้ะ ลิออกเบิดใบมันก็เลยแตก อืม ยอดมันก็เลยขึ้นยาวนะจ๊ะ กำลังปรุงเนาะจ้ะผักหวานของเฮา <laughs> สวัสดีครับเพื่อน <laughs> เป็นบ่าวแล้วถามอีหยังก็บ่รู้เรื่อง ต้นนี้ก็กำลังแตกจ้ะ เดี๋ยวป้าอ้อยรอให้มันยาวอีกจักหน่อยป้าอ้อยสิไป หาแนวมาแกงใส่ ดอกส้มโอป้าอ้อยบานเต็มเลย เมื่อก่อนนี่ป้าอ้อยผสมเกสรให้เพิ่น
อืม
ผสมเกสรให้เพิ่นจักสิติดบ่ติดเนาะค่ะเนาะ มันไอ้มันบานอีกรอบนี่ป้าอ้อยสิอั่น มาผสมเกสรใหม่อีกเดี๋ยวเถื่อเพิ่นติดให้กินหน่วยเนาะจ้ะ ป้าอ้อยเอาเกสรเพิ่นผสมกัน ดอกส้มโอ ปลูกตั้งแต่สองสามปีแล้วยังบ่ได้กินอยู่ ต้นนี้ก็กำลังปลูกยอดเนาะจ้ะ ผักหวานปกติหันอยู่ในเดินอันนี้แม่นเบิดได้นี่ มันตาย ผักเน่าป้าอ้อยก็กำลังปลูกยอดสิไปหาหน่อไม้มาแกงใส่ เนี่ย ผักเน่ากำลังขึ้นเนาะจ้ะ ผักชะอม กำลังขึ้นใบ พอดีได้แกงใส่ ไปซื้อตลาดสิบบาทได้น้อยๆนึง ละเบื้องต้นนี้ยิงไปหาหน่อไม้มาแกงเถอะเฮา <laughs> พูดอะเบิ่งแหนงไอ้โรคผักหวานขึ้นซาบลาบเนี่ย แต่แซ่บนะ เออ เมื่อวานนี้เชฟอ้วน ตากกุ้งไว้ให้ป้าอ้อยอยู่ในด่าง ป้าอ้อยได้ยินเสียงยาย ฟันฟืนปกปกตั้งแต่เช้า
เอ๊ะ
มะขามเทศสุกอีกแล้ว
เออ
นี่จ้ะ เริ่มสุกอีกแล้ว แดงแล้วข้างบน หน่วยนี้แตกเลยนี่ โอ้ แตกเนื้อหายไปหมดแล้ว เนื้อหายหล่นลงดินไก่กินแบบนี้
ไม่ตก
สุกหลายลูกแล้วนั่นน่ะ อุ้ยฝั่งพุ้นก็สุก ลูกเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวค่อยมาสอย
ไปไปเบิ่ง
หืม
เบิ่ง กล้วย
ต้นกล้วย เออต้นกล้วยป้ากำลังปลูกเดี๋ยวลุงกับม่านฟันหน่อกล้วยป้าอีก มื้อนั้นเฮ็ดแนวใดจังฟันหน่อกล้วยป้า ดอกมะม่วง ดอกมะม่วงเขียวเสวย สวัสดีจ้า เอฟ ซี จ้ามื้อนี้ป้าอ้อยลงมาเบิ่งแม่จันลาฟันฟืน
สวัสดีจ้า
แม่จันลาฟันฟืน คันบ่มาย่างมาถ่ายเอาเพิ่น เอฟ ซี ก็สิบ่ได้เห็นจักเทื่อเนาะจ้ะ ตื่นเช้ามาเพิ่นเฮ็ดนั้นเฮ็ดนี้แล้วเพิ่นก็ไปของเพิ่นเนาะป้าอ้อยก็เลยบ่ได้ถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งจักเทื่อ เอฟ ซี ก็ว่าอยากเห็นแม่จันลาอยากเห็นแม่จันลาจักสิเห็นแนวใดเราบ่อยู่ซื่อๆให้ป้าอ้อยถ่ายจักเทื่อ นำนำเราบ่ทัน อันนี้ที่เพิ่นฟันออกนี่เป็นต้นขะเม็กเนาะจ้ะ เอ้ามื้อวานนี่ค่อยเห็นเขาเจ้าพากันซื้อต้นบักใหญ่หนึ่งแก่ใส่รถ
เออเขาเจ้าซื้อหะแหละ เฮาบ่ได้อันนั้น อัน ต้นใหญ่อีหลีได้เพิ่นเอา แต่มีเพิ่นบ่เอาดอก ต้นซัมบุเล สมัยกฐินที่พาจะเอา
สุดมาฟันฟืน
ทำไมแห้งผัดฟันยาก
พากับเป็นตาบ่เข้าก็ดอก
เข้าอยู่
อืม เอฟ ซี อยากเห็นแม่จันลาป้าอ้อยนำเข้ามาในป่าแล้วเด้อจ้ะนี่แหละแม่จันลา <laughs> แม่เฮ็ดอยู่ค่ามันออกอยู่อยู่นี่
ออกหะแหล้วมันฝุ่นมาท่านตกมันบ่ออก
เฮ็ดดินบ่มีแม่เนาะ
นี่แต่เฮ็ดขาวหะแหล้ว ขาวดิน
มาเบิ่งเห็น
อันนี้บ้านป้อยเอิ้นต้นขะเม็กเนาะจ้ะที่เขาเจ้าพากันขุดไปปลูกแล้วก็ต้นมันไอ้ต้นอะไรวะเขาเรียก ต้นมันป่าบ้านป้อยเอิ้นต้นมันป่าแต่คนไทยบ่รู้ภาษากลางบ่บ่ฮู้คือกันเนาะค่ะว่าเขาเจ้าเอิ้นต้นอีหยัง นี่นะจ๊ะต้นมันป่า อันนี้เขาเจ้าก็ขุดไปปลูกนะจ๊ะแถวกรุงเทพเขาเจ้าซื้อต้นละเป็นพันพันกว่าพุ่นละ อืม ป่าไหมป่านี้แต่ก่อนป้าอ้อยมาเก็บหมักยาง หาเก็บหมักยางมาขะเม็กเนี่ยจ้ะไปกิน กอหน่อไม้กอนี้ก็ตายแล้วเนาะ
เพิ่นเอาเกลือมาใส่เพิ่นเผา
เจ้าบ่อยากให้มันหกนี่แหละ อันนี้เมื่อคืนนี้ลืมหมาเข้าป้าอ้อย อืดท้องอืดไส้อาบน้ำแล้วเข้านอนเลยเจ้าตักเข้าไปกินเหรอ
อืม
แล้วกินผักคือยังคือเก่า
โอ้บอกกินอันนั้นกูกินกับมะขาม
อ่ะหมกป่าคือบ่กิน
กับทอดกล้วย
พอเฮ็ดทอดปลาแล้วผัดบ่กินเนาะ <laughs> เอ้ย อั่น หมกปลาผัดบ่กิน หาแหย่ไข่มดแดงมาแกงใส่ผักหวานว่ะ
เอออยู่ในนาเฮาหั่นดิ ทางหนึ่งก็ได้
ผักหวานปงยอดเต็มแล้ว
ถึงฤดูมันแล้วนี่
อืม เบิ่งแม่จันลาฟันปกปก ทหารคู่ใจก็วิ่งตามมา
ได้กินข้าวบ่
อืม เบิ่งแม่จันลาฟันฟืนไปเรื่อยๆเนาะจ้า เดี๋ยวถ้าหน้ายามเห็ดป้าอ้อยก็สิ ย่างพา เอฟ ซี หาอยู่หม้องนี่ล่ะ แถวนี้ล่ะ เถื่อมันมีเห็ด เห็ดอิหยังเห็ดยูคา แถวหน้าปังเขาเจ้าไปเก็บพอได้แกงอยู่ได้จ้ะ
อัน
นี่
น้ำมันแห้ง
นี่จ้าป้าอ้อยจะให้เบิ่งนี่ดอกขะเม็ก นี่ดอกขะเม็กมันสิเป็นแบบนี้เนาะค่ะ ดอกเพิ่นสิเป็นจั่งซี้ พอเพิ่นออกหมากแล้วมันสิเป็นพัวสีขาวๆ พัวว่าซั่น <laughs> เป็นพวงเนาะค่ะ พวงเม็ดขาวๆ บางคนก็ว่าแซ่บ แต่ป้าอ้อยก็ว่าบ่แซ่บ <laughs> แต่มันเป็นผลไม้กินตอนวัยเด็กนะจ๊ะ ป่า ป่าก็บ่ได้รกดอก เพราะมันเป็นป่ายูคาเขาเจ้าตัดออกตลอด ป่าเป็นแปลน แม่จันลาก็หาลิเอาไม้ เจ้าสิเอาไปขายเหรอยาย
เออ
มีแต่ไม้ขะเม็กนี่นะ
บ่แล้วผสมกันอยู่เทิง ได้จักแดดแดดเมื่อเลย
อืม ย่างไปเบิ่งทางพู้น มันสิเหยียบหนามบักจักเดะนี่ เห็นอยู่บ่นี่โคตรหนามบักจักนี่ หนามบักจักอิหยังคือขึ้นมาอยู่พี้ ย่างไปทางพู้นมันสิเหยียบหนามบักจัก มีแต่ขี้สนิมนี่เห็นอยู่บ่
บ่มีเห็ดค่ะ บ่มีเห็ด
เห็ดอยู่ไสบ่มีฮอดเห็ด
ดู
ต้นหมากไฟป่าอันนี้ อันนี้ ที่มันเป็นพัวเป็นดอกคือดอกหมากไฟแต่มันหั้นบ่เป็นหมาก กกพอกกนี่เห็นตั้งแต่ โดนโดนแล้ว ตั้งแต่น้อยน้อย เฮ้อ ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ ป้าอ้อยก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ แม่จันลาโบกมือทักทาย เอฟ ซี แน่ลาไปก่อนจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครอบครัวของเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย